ท่านผู้ชมครับในถังนี้ อาจจะแปลกตาหน่อยครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น อันนี้เป็นวันเป็น แนวคิดใหม่นะครับ ให้เดาให้เดาผู้ชมว่า ถังนี้เขาใช้ทำอะไร อืม เดี๋ยวพยายามวนรอบๆนะ นี่นะครับเป็นถังนะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ
จะอันกระสอบใหญ่เนี่ยจะนี่อ่ะ
แล้วจะมีท่อ
นึ่งยาวกันเนี่ย
ท่อเหล็กนะครับต่อ ต่อออกไปนะครับ
เออเอาเอาโยมจะเข้าไปเอามาเข้าหนึ่งเข้าไป
มีคำตอบนะครับหลายคนมีคำตอบหรือยังว่า อันนี้คืออะไร
ตอนมันน่ะ
อ่าเรามาดูกันคำตอบคือ นี่เป็นการนึ่งข้าวนะครับ
นี่ครับข้าวหลามยักษ์ครับ
เดี๋ยวหาตัว เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาตัวช่วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอช่วยเปิดฝาให้หน่อยนะครับ
อ๋อข้าวข้าวหลามยักษ์ครับ
โอเค
ใส่ข้างในครับ ตัวนี้ใส่ข้างในถัง
อันนี้แก
ได้แล้วก็ตัวนี้
แป๊บเดี๋ยวก็ประมาณเส้นหนึ่งก็หลายตังค์น้ำแป๊บขัดสีน้ำเงินนี่แพงนะตัวนี้
ตีไว้พันหนึ่งอ่ะ
อ่า
ครับ
อันนี้
อันนี้ประมาณสาม
ถังถังแล้ว
มาจากพม่าไอ้สามพันกว่าบาทนะ
สามพันกว่าบาทนะ
ประเทศไทยไม่มีตัวนี้ไม่มี
เป็นมีเนียมหนาเนาะ
อันนี้อันนี้เราสั่งทำหรือว่ามันมีขาย
มีขายใน
อ๋อ
ประเทศพม่า
อ๋อครับ
ใช่ครับเมืองไทยมีนี่
อันนี้อันนี้อันนี้เราเราเพิ่งคิดขึ้นมาใช่ไหมครับ
คิดนานแล้วครับมัน
แต่ก่อนเอาไม่เอาไม่ทำไม่ไม่หมูครับ
แต่ก่อนท่อนไม่มีเหล็กเนาะใช้ใช้ไม้เอา
ไม่เอาทองทองตา
ไม้ไผ่อ่ะไม้ไผ่ แล้วก็เอาเหล็กกระทุ้งกระทุ้งตามันอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นคือเวลานี้
ถ้าถ้างาน
ใช่ใช่มันไวด้วย
น้ำมันอ่ะ
ที่ว่าสมัยก่อนนี่เขาทำเลี้ยง
มือไปแอบอ่ะ
ในเมือง
เอาปี๊บน้ำมัน
แล้วนึ่งแบบนี้มันมันมันมีข้อดีมากมีมีข้อดีมากกว่านึ่งธรรมดา
ทนกว่าครับ
มันทน
เวลาเวลาเรานึ่งมันไฟมันทนกว่ามันเร็วสุกสุกเร็วกว่าครับ
คือประหยัดเวลามากกว่า
ประหยัดเวลามากกว่า
อันนี้
ถ้านึ่งข้าวสวยอย่างนี้ก็มันประหยัดเวลามากเลยครับ
อันนี้นึ่งได้ทั้งข้าวข้าวเหนียวข้าว
ข้าวข้าวเหนียวข้าวสวยครับ
อ๋อ ครั้งครั้งหนึ่งได้ได้ประมาณกี่กิโล
ครั้งหนึ่งประมาณ สิบ
สามถัง
ห้าสามสามถังครับ
สามถังได้
สามถังนี่ประมาณกี่กิโล
สามถังก็สิบห้า
สิบห้าสี่สิบห้ากิโลครับ
ประมาณ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณสิบห้า
ห้ากิโล
อ๋อ
กำ
เยอะรำคาญ
ถ้าถ้าถ้าคุณเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณเมื่อก่อน
อันนี้อันนี้คือต้มน้ำเหรอครับ
ต้มน้ำต้มน้ำร้อน เราใจถ้าหมองคนใจ รูปลาบก็ ข้างเหลียวก็เสียเลย ถ้ามันนานๆ สองสามวันก็เสียใจอะไรอยู่
โอ้หนักหนักหนัก
นักนัก ไปไหนก็หมด เออขั้นตอนมัน
ข้าวตอนนี้สุกแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้สุกแล้วครับช่วยกันหามลงมาแล้วนะครับ
ทำไมต้องใส่อ่าท่อ ไม้ใส่เข้าไป
อันนี้ถ้าบ่ใส่ท่อนี่มัน
มันไม่ค่อยน้ำไอ
เออไอมันจะ สุกมันสุกข้างล่างมันจะ
มันจะสุกแต่ข้าง
เออข้างล่างครับไอมันไม่ค่อยขึ้น
ครับครับครับ
กันนะ ยก
ข้างในต้องมีแฝง
อ๋อ
แฝงไข่รองเลย มันจะโล่งดีครับ ไผ่ก็ได้ครับไม้ไผ่ก็ได้
ตัดไว้อยู่ครับแต่ว่า
ไม้ไผ่ก็ใส่อยู่
เวลาใส่ไม้ไผ่มันจะ
ล้างสะอาดแล้วก็เอา
ใส่ยาก
มันต้องใส่หลายๆอันถ้าไม้ไผ่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเป็น พี วี ซี มันอันตราย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลูกก็น้ำรถรถมาก็เหรอแล้วก็
อ่ะสาวๆยิ้มด้วย
สาวยิ้มด้วยไม่ว่า ยิ้มเรื่องดีๆหน่อย
สวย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 เนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่
นั่งนั่ง
ใจยาวอยู่แล้วเนาะ ใจยาว ใจยาวอยู่ใจดีอยู่ทางนี้ก็ใจดี
ฮัลโหลจ๊ะ
ฮะ
โง่เนี่ยฮะ
ผมอ่ะเมาเมานั่นมา
เออนั่นเอาแล้วดีด้วย
เออ เอออันนี้ก็
เจออะไรที่แปลกใหม่
นี่เห็นไหนก่อนนี่เป็นไรเตะเริ่ม สามสี่ขั้นมั้งที่ไปไปมาก็หลายอยู่
เราอยากนอนสบายๆเหยียดขาได้มันมาจาก